สวัสดีครับผมก็มาเจอผมนะครับผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราอยู่หน้าเว็บ โยกังนะครับผมยุทธภพครบสุดเหลืองนะครับผมมาอัปเดต patch ประจำสัปดาห์ นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ 23 มีนานะครับผม 2566 นะครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม ก็กิจกรรมสงครามทั่วล่านะเดือนมีนานะผม 23 ถึง 30 มีนานะครับ ก็ คูณรางวัลนะครับสัญลักษณ์ชิงเจ้านะครับ วอสำนักนะครับวอฝ่ายนะครับวอป้อมปราการนะครับวอวิญญาณนะครับวอช่วงชิงนะฮะ2เท่านะครับผม ต่อมานะฮะ วันที่ 28 นะฮะกิจกรรมวันที่ 28 คูณนะครับผมคูณ EXP นะฮะ ก็ คูณค่าประสบการณ์นะครับผมคูณอัตราการ drop คูณเงินนะครับคูณค่าพิชิต 3 เท่านะครับพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมวันที่ 28 ก็ เป็นมาหลายปีแล้วแหละทุกวันที่ 28 นะฮะ Special โยกัง Day ส่วนหัวข้อที่ 3 นะฮะ จำหน่ายไอเทมสำหรับสายสงครามไม่ควรพลาดนะฮะสาย war อีกแล้ว นะฮะไอเทมสาย war มีอะไรบ้างนะฮะเรามาดูกัน นะครับที่รู้ อาจจะมีไอเทมอื่นผสมมานะครับผมก็มีกิ่งท้อเล็กใหญ่นะครับ มนทินนะฮะ มนทินแล้วก็ ยาบวก1บวก2เนาะ ไว้ช็อกเอามาขายแล้วด้วยนะครับ หญ้าน้ำเงินนะครับผม หญ้าโดกหญ้าคลามหยกนะครับ สมุนไพรกลางนะครับสมุนไพรแดงกลางนะกำจัดวิญญาณนะครับ ยาตรา นะครับโสมัตรานะครับ พลังปราณ ก็เอามาขาย นะสมุนไพรแดงพิเศษนะฮะ ยาเสวยระดับสูงนะฮะ กองพิษผนึกนะกอง สร้อยหยกแดงนะครับสร้อยหยกฟ้านะครับ สร้อยแปดทิศแมยูจินนะครับ สร้อยหมื่นยุทธนะฮะแมยูจินนะครับ นี่สายวอ ต่อมาอย่างอื่นก็น่าจะเป็นอะไรที่เก่าๆแล้วนะเหมือนเดิม ก็จำหน่ายเทมนะครับ NPC เท่าพยากรณ์นะครับ9 มีนาถึง 30 มีนานะครับผมยา กล่องข้าวยาระเบิดพลังนะโจมตีวิชา 15% นะครับ ต่อมา อะไรอีกคลุมประจำเดือนนะครับผมคลุมเดือนนี้ ช่วงทิ้งท้ายนะครับผมไม่ได้ลดราคาราคาเต็ม ต่อมาคีโบนัสคีโบนัสสายเติมคือพ่อค้าแม่ค้านะครับ เติมใช้แต้มแล้วมันก็จะปลดล็อกตามขั้นนะฮะจะได้เทมดังต่อไปนี้นะผมไม่คงไม่ต้องพูดนะเพราะว่าสายพ่อค้าแม่ค้า นะ สายพ่อค้าแม่ค้าต้องเติมประมาณนี้ฮะ นะครับ ต่อมาสัตว์เทวะโค้งสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายนะฮะ ก็ไม่ได้ลดราคาอะไรนะครับราคาเต็มอยู่เลยนะครับผม สถานะของสัตว์เทวะมิงมิงนะครับผม ไม่ถึงค่าเซียนนะครับค่าประสบการณ์ค่าพิชิตนะฮะ 300% ค่าเซียน1เซียน2 200% นะครับ ค่าเซียน3ขึ้นไปนะครับผม 150% นะครับผมเซียน4 100% นะครับผม จะบวกเพิ่มมาคือโจมตี monster ขนาดใหญ่100นะครับป้องกัน monster ขนาดใหญ่100คลาสเซียน5นะครับผมจะเหลือแค่ 50% นะครับทั้งค่าประสบการณ์และค่าพิชิตนะครับผมแล้วก็โจมตี monster ขนาดใหญ่200ป้องกัน monster ขนาดใหญ่200นะฮะ ต่อมา สะสมชั่วโมงออนไลน์นะครับชั่วโมงออนไลน์ใน รอบนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ชั่วโมงออนไลน์นะครับตรงนี้นะครับ ชั่วโมงออนไลน์ต่ออุ้ยชั่วโมงออนไลน์ลดลงนะครับ ได้แค่ครึ่งหลอด นะครับปั๊บปาร์ตี้ 50% มันไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำนะครับหลอดที่3นะครับหลอดที่3ไม่ถึงครึ่งหลอดนะอยู่ที่ 80% เฉลี่ย อาทิตย์ละประมาณ 20% ใช่ไหม เกิน20กว่า นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์ที่4ก็น่าจะปลดล็อกหมดนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกคุ้มเช่า1เดือน ในหน้าเว็บมันเขียนไว้2นะครับสัตเทวะก็เขียนไว้2เดือนอันนี้2เดือนถูกต้อง ใช่ไหม แล้วก็บัฟปาร์ตี้1เดือนบัฟปาร์ตี้ก็2จริงๆแม่ง2ให้หมดไปเลยนะครับอันนี้1เดือน1เดือนเหมือนกัน อันนี้1อันนี้1อันนี้2นะครับแจกแล้ว2 2 2ที่ให้มันยาวไปเลยไหนๆตอนรับเด็กปิดเทอมต่อเปิดเทอมต่อ นะครับเนี่ยเห็นไหมคลุมบอกว่า2อันนี้ก็2แต่อันนี้บัฟปาร์ตี้1เดือน แต่พอดูในนี้นะครับผมจะเห็นว่า อ้าวอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย1เดือนอันนี้2อันนี้1เดือนนะครับ ก็ประมาณนั้น นะครับต่อมา อันนี้คือกิจกรรมเก่าแล้วนะสังหารไก่ยักษ์นะครับผมเกิดกันรอบเมืองเกิดตามจุดต่างๆนะครับผมเนี่ยไก่เนี่ยไก่น้องไก่ นะเทศกาลอีเตอร์นะครับผม Easter egg นะฮะกำจัดไก่ เพื่อรับไข่ <laughs> นะครับผม20ชิ้นนะผมมีการส่งแบบ อะไรวะ แบบธรรมดา20ชิ้นนะฮะ แบบธรรมดาจะได้แหวนพ้นคุมจิต40 เปอร์หรือว่าลายมังกรขาวหรือว่ายาทิพโอสถ ยาน้ำเงินยาหยกคราม ยาน้ำเงินใสนายหยกครามนะครับผมหรือว่าไร้มลทินอันนี้สายแบบส่งฟรีนะครับ ส่วนสายแบบเสียเงินความดีนะครับผมอยู่ใต้เงิน M มาแหละนะครับผมไปดูเอานะครับผมมันจะใช้ครั้งละ 2,000 ความดีนะคูณความดี นะผมจะได้ขนนกเอยยาเซียนวิเศษเอยคุ้มจิต150เปอร์เอยปลามังกรทองเอยมังกรคามเอยยัน15เปอร์20เปอร์หรือว่าไร้บนดิน1วันเอยนะครับ มันก็รับที่พอรับอยู่ข้างคลังอะลูกคิดนะครับผม ยาประสิทธิภาพนะเสริมความดี2เท่านะ2มีนาถึง30มีนานะครับประเภท 5,000 นะครับผมจะกลายเป็น 10,000 นะครับ นี่ไง 5,000 5,000 ก็จะกลายเป็น 10,000 นะแบบพิเศษพิเศษอีเวนต์นะฮะ นะครับผม ต่อมา ชุดคลุมจากบอสนะฮะตีบอสได้ชุดคลุมสุเนี่ยสุ่มคลุมชายหญิงนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะอันนี้ราคายังไม่ลดนะครับผม ราคาลดมันอยู่ใน แพ็กเกจไอเนี่ยแพ็กเกจของ จำหน่ายเทมพิเศษสายวอนะไม่ควรพลาดนะมันจะอยู่บนสุดเลยมันจะลดราคาแล้วไม่ใช่ราคานั้น ต่อมากิจกรรม buff นะครับ buff ค่าพิชิตนะครับค่าประสบการณ์นะครับ3เท่านะฮะ ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะวันที่24นะครับวันนี้23เดี๋ยวเที่ยงคืนนะครับ24ถึง26นะครับ ต่อมาอัปเดตใหม่ฮะอัปเดตใหม่นะครับระบบแลกรางวัลฟังก์ชันที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันสามารถคลิกขวาได้เลยนะฮะอันนี้คลิกซ้ายเนาะกดที่เหรียญคลิกซ้าย กด control ใช่ไหม คลิกบวก control ไม่ใช่กด control แล้วคลิกเหรอ ได้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปลองดูนะครับ1ครั้งต่อ1เหรียญนะครับ1ครั้ง1เหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นวอลฝ่ายวอลสัญลักษณ์เจ้านะวอลป้อมปราการ ตราสัญลักษณ์แห่งวิญญาณนะชื่อเสียงสำนักนะผมเหรียญ ตราแห่งช่วงชิงนะครับผม ไม่สามารถแลกเหรียญรางวัลได้ขนาดอยู่ตลาดเงินอยู่สงครามหรือว่าดันเจียนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับการแลกเหรียญนะครับผม เพราะว่ามีการบอกมาว่าการแลกเหรียญเนี่ย มันมีปัญหาเล็กน้อยนึงนะเล็กน้อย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 หรือเปล่าวะ นะครับผมก็รู้สึกว่าตัวละครตั้งแต่ ปกติอ่ะเซียน3อ่ะมันจะแลกไม่ได้ EXP ใช่ไหม ปัจจุบันมันได้ EXP อีกแล้วครับพอแพทนี้มามันก็จะ ผสมปนเปื้อนะ คือมันสลับกันอยู่อะนะ มันแก้ในทิศทางที่เกือบจะดีแต่มันยังไม่ดี นะเพราะว่าตัวละครเซียน3เซียน3เซียน4อ่ะจริงๆอ่ะมันน่าจะได้ เป็น ความดีล้วนนะตั้งแต่เซียน3ขึ้นไปเนี่ยคือความดีล้วนปัจจุบันเนี่ยเซียน3เซียน4เนี่ยคือได้ EXP ด้วย นะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะออก EXP ด้วย อันนั้นคือปัญหา ส่วนเซียน 5ถึงจะได้ความดีครับนั่นไง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวมาแสดงตัวอย่างให้ดูครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้ผมกำลังเข้าตัวละครอยู่นะครับ เป็นตัวละครเซียน3นะครับเป็นตัวละครเซียน3นะครับ คือต่ำกว่าเซียน3เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า มันอ่ะจะได้EXP ผสมกับค่าความดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเซียน3เซียน4เลยให้ดูกันว่า ตอนนี้เนี่ย มันได้ EXP ด้วยนะตอนนี้นะครับผม นะครับ ที่เกมไม่บอกมานะครับ มาแล้วนะครับผมหมอตัวนี้เวล111แต่สถานะคือเซียน3นะครับผม เขาบอกว่าคลิกขวาที่เหรียญได้เลยใช่ไหม control คลิกซ้ายอ่ะนี่ครับ แลกได้ความดีเนาะ เดี๋ยวมันจะมี XP โผล่มาครับคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ้าว ตกลงแก้แล้วเหรอ เนี่ย เนี่ยครับค่าประสบการณ์ เห็นไหม นะครับ มีค่าประสบการณ์โผล่มาครับ เนี่ยครับ กด control ค้างคลิกซ้ายได้เลยนะเนี่ย แลกง่ายขึ้นนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราแสดงตัวอย่างเซียน4ให้ดูด้วยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ เซียน4นะครับตัวนี้เซียน4สถานะเป็นเซียน4นะครับผมเนี่ยเซียนขั้น4เซียนขั้น4ก็เหมือนกันนะครับ เซียนขั้น4เหมือนกันเดี๋ยวเราแลกเหรียญอะไรดี อันนี้ ต้องเป็นเหรียญวอลแหละ นะครับผมนี่ค่าประสบการณ์เลยครับเปิดมาถึง เซียน4เปิดมาถึงค่าประสบการณ์เลยฮะ นี่ครับ นี่ครับกด control ค้างคลิกซ้ายนะ เนี่ยเห็นไหม นะครับผม ครับจริงๆแล้ว แบบเก่าอะตั้งแต่เซียน3ขึ้นไปนะครับผมไม่ได้ EXP นะครับ ตอนนี้อันนี้คือระบบที่ เกมแถมมาให้แล้วมันไม่บอกนะ <laughs> เกมแถมมาให้แล้วไม่บอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปละ